เมื่อไหร่เมย์จะถอดเหล็กจัดฟัน ไม่คิดว่าเมย์จัดฟันแล้วมันน่ารักหรอ ไม่คิดว่าเมย์จัดฟันแล้วมันน่ารักหรอ ใช้เวลาเกือบ10 ปีนะในการทำทั้งหมดนี้ก็น่าจะเกินครึ่งล้านได้ เกินครึ่งล้านได้ คุณหมอก็บอกว่าเมย์ต้องใช้มีดกรีดค่ะ <gasps> โอ๊ยสวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมารีวิวฟันของเมย์เองนะคะ อันนี้ก็คือรอยยิ้มของเมย์ตอนนี้นะคะชีส นี่ก็คือเมย์จะมารีวิวบอกหมดเลยนะคะว่าเมย์เคยทำอะไรมาบ้างกับฟันเมย์เราจะบอกว่าคลิปนี้คือ no spon นะคะเมย์ทำเองจ่ายเองเจ็บเองทุกอย่างอะไรดีเมย์ก็จะบอกว่าดีอะไรไม่ดีเมย์ก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะ ถ้าทุกคนเห็นชื่อคลิปปกคลิปนะคะ ก็อาจจะตกใจมากเลยนะว่าทำไมเมย์ทำหลายอย่างจัง แล้วก็ทั้งหมดอ่ะก็คือใช้เวลาเกือบ10 ปีนะในการทำเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะคะว่าเมย์ทำอะไรมาบ้าง ย้อนกลับไปนานมากๆเลยนะคะ สมัยตอนที่เมย์เป็นเด็กเมย์ไม่ได้เป็นเด็กที่เกิดมาแล้วฟันสวยฟันตรงเรียงสวยแบบนี้นะเมย์เป็นเด็กฟันเหยินค่ะเมย์เป็นเด็กฟันเหยินค่ะ ฟันเมย์เป็นกระต่ายออกมา2ซี่หน้าเลยแบบคือมันแบบออกมาจากปากเมย์เลยอะเพราะว่าตอนเด็กอะเมย์เป็นเด็กที่ติดขวดนมนะคะ พอถึงวัยที่ควรเลิกขวดนมแล้วอะเมย์ก็ยังขอดูดอยู่ ถ้าแม่ไม่ให้ดูดเมย์ก็จะดูดนิ้วตัวเองแทน <laughs> คือเหมือนถ้าเมย์ไม่ได้ดูดอะไรสักอย่างอะเมย์จะนอนไม่หลับนะคะ จนทำให้เมย์อะฟันเหยินออกมาข้างหน้าโดยที่ไม่รู้ตัว พอรู้ตัวอีกทีก็คือฟันเหยินแล้ว แล้วพอเมย์โตขึ้นช่วงประมาณม.2 ม.3 นะ เมย์ก็เริ่มอายนะคะ ที่เวลายิ้มแล้วฟันเหยินนะ เมย์ก็เลยได้ขอคุณแม่ไปจัดฟันนะ แต่จะบอกว่าช่วงแรกๆของการจัดฟันคือมันแย่มากเลยอะเพราะว่าด้วยความที่เมย์ติดขวดนมนะคะ <laughs> เมย์อายจังเลยที่เมย์ต้องมาเล่าอะไรแบบนี้ ติดการดูดนิ้วนะคะ คุณหมอเขาก็เลยต้องใส่เครื่องมืออะไรสักอย่างอะไม่ให้เราดูดนิ้วนะคะ ซึ่งมันก็จะติดอยู่ข้างบนเพดานปากเรานะ ตอนนั้นแหละเมย์ก็เลยเลิกดูดนิ้วได้นะคะ นี่เมย์ดูดนิ้วจนถึงแบบม.ต้นเลยเหรอเนี่ยม.ต้นเลยเหรอเนี่ย ซึ่งตอนนั้นนะคะเมย์ก็ได้ทำการจัดฟันเป็นแบบ diamond นะ ไม่ได้เป็นแบบยางธรรมดานะคะ ถ้าเป็นยางธรรมดามันจะเป็นสีสีแฟชั่นหน่อย แต่ของเมย์ก็คือจะเป็นแบบ diamond เป็นเหล็กนะคะ เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละก็คือแบบ diamond เวลาแบบหลายๆคนถามว่าเมย์จัดยางสีอะไรใช่ปะเมย์ก็ตอบไม่ถูกนะคะเมย์ก็บอกไปว่าเมย์จัดแบบ diamond เพราะว่ามันจะไม่มียางสีๆให้เลือกนะ ตอนนั้นก็แอบเศร้านะ เพราะสมัยที่ทุกคนฮิตจัดฟันนะเขาก็จะแบบเฮ้ยมี moment แบบเลือกยางสีๆแบบเฮ้ย week นี้เราใส่สีอะไรดี แต่เมย์อะคือไม่มีโอกาสได้เลือกเลย เพราะว่าเราจัดเป็นแบบเหล็กนะ แต่ก็ดีไม่ต้องคิดเยอะเราก็จัดแบบนั้นมาตลอดเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็เข้าที่เร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณปี 2 ปีนะ ฟันเมย์ก็เริ่มเรียงสวยขึ้น แต่จริงๆ คือการจัด diamond อะมันไม่ได้ใช้เวลานานอยู่แล้ว คือจะเร็วกว่าการจัดฟันธรรมดาค่อนข้างเยอะนะ แต่เมย์อะก็ดันจัดไปจนถึงเกือบ 7 ปี เกือบ 7 ปี เพราะว่าคลินิกเดิมของเมย์อะนัดคิวค่อนข้างยากนะ ถ้าสมมตินัดคิวบ่าย 3อะแล้วเราไปถึงบ่าย 3อะกว่าจะได้ทำก็คือ 4-5 โมงนะ เราก็คือตรงนั้นอะจอดรถยากมาก แล้วคุณหมอก็คือเข้าคลินิกแค่ไม่กี่ครั้งต่อเดือนนะทำให้การจัดฟันของเราก็คือค่อนข้างยาวนานมากๆนะ จนกระทั่งมาปีที่แล้วเมย์ก็ได้ไปหาคุณหมอนะ แล้วคุณหมอก็แจ้งเมย์ว่าเมย์จะต้องเปลี่ยนเครื่องมือจัดฟันใหม่นะ เครื่องมือจัดฟันอันเก่าของเมย์มันเป็นแบบรุ่นเก่า มันไม่สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ก็เหมือนต้องอัปเดตใหม่ อะไรอย่างนี้ ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมากๆ หลังจากที่เมย์ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็คือประมาณเกือบ 200,000 บาทโหเมย์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันแบบค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ ถ้าเมย์จะเสียเงินใหม่อะเราต้องจัดแบบเดิมอะเมย์ขอเสียเงินใหม่แล้วก็ไปจัดแบบใสดีกว่า เพราะว่าการจัดฟันแบบใสน่าจะทำให้เมย์มีโอกาสทำงานหลาย ๆ อย่างมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น รับงานรีวิวรับงานถ่ายแบบอะไรเงี้ย บางครั้งเขาก็อยากได้คนที่แบบไม่ได้จัดฟันมากกว่านะคะ แล้วก็อีกเหตุผลที่เมย์อยากไปจัดแบบใสก็คือชอบมีคนมาคอมเมนต์บอกเมย์ว่าเมื่อไหร่เมย์จะถอดเหล็กจัดฟัน ไม่คิดว่าเมย์จัดฟันแล้วมันน่ารักหรอ ไม่คิดว่าเมย์จัดฟันแล้วมันน่ารักหรอ ไม่ถอดสักทีอะไรอย่างงี้ ฟันก็เข้าที่แล้วนี่ เอาจริงๆเมย์ก็รู้สึกแย่นะกับคอมเมนต์พวกนั้น แต่เมย์ก็พยายามที่จะมองข้ามไปนะคะเพราะจริงๆตอนที่เมย์จัดฟันช่วงหลังๆอะฟันเมย์ก็ดูเหมือนที่จะเข้าที่แล้ว แต่มันยังมีช่องว่างแบบเล็กๆ น้อยๆอีกแบบนิดนึงอะเจ้าตัว space ช่องว่างเนี่ยมันจะอยู่ข้างในแล้วก็ฟันล่างนะคะ เลยทำให้หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าเมย์ยังจัดฟันไม่เสร็จก็เลยมาแบบอาจจะมาคอมเมนต์แบบนั้น แต่เมย์ก็พยายามที่จะมองข้ามไปนะคะ แล้วพอเมย์เริ่มคิดที่จะอยากจัดฟันแบบใสแล้วรอบนี้เมย์ก็เลยหาข้อมูลเยอะมากๆนะคะ หาข้อมูลหลายที่มากเพราะเมย์ก็อยากได้คลินิกที่แบบ service เขาดีๆนะคะ มันจะได้ทำให้เราแบบไม่เสียเวลาเสียสุขภาพจิตมาก ก็ search เน็ตเจอหลายที่มากๆนะคะจนเมย์ไปปรึกษาอยู่ที่หนึ่งก็คือที่ Costian by Slc ซึ่งที่นี่นะคะพี่ๆเขาบริการดีมาก แล้วคุณหมอคือน่ารักมากๆนะคะ ให้คำปรึกษาเมย์ดีมากๆ คุณหมอเขาบอกว่าถ้าเมย์อยากเอาเหล็กจัดฟันออกแล้วก็คือมี 2 วิธีนะ เมย์จะจัดแบบใสให้ฟันมันติดกัน หรือว่าเมย์จะข้ามขั้นตอนเนี้ยไปทำวีเนียร์เลย ฟันเมย์จริงๆอะเข้าที่เกือบ100%แล้วแต่ยังมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งการทำวีเนียร์ก็จะ fix ตรงจุดนี้ได้ แล้วก็เราไม่ต้องไปจัดฟันใสให้เสียเวลาเลย แล้วก็ทำวีเนียร์เสร็จปุ๊บก็คือสวยปั๊บเลยนะคะ ก็ไม่ต้องมารอฟันเข้าท่องเข้าที่อีก แต่คุณหมอเขาไม่ได้บังคับให้เมย์ทำนะ แต่เมย์ก็เคยอ่านผ่านๆเรื่องวีเนียร์มาแล้วนะคะ เมย์ก็เลยตัดสินใจที่จะทำกับที่นี่นะแล้วคือเมย์รู้สึกว่า service ที่เนี่ยเขาบริการดีมากทุกครั้งที่เมย์ไปนะ พี่ๆเขาก็จะแบบออกมาต้อนรับเมย์ถึงรถเลยนะ คือเมย์แค่เปิดประตูรถไปอะพี่เขาออกมายืนรอเมย์ข้างหน้าคลินิกแล้วอะคือน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็บริการดีมากๆจริงๆนะคะ เมย์สงสัยอะไรโทรไปถามเขานะคะเขาก็ตอบเมย์หมดเลยนะ วีเนียร์นะคะก็คือการเคลือบผิวฟันโดยใช้วัสดุที่มีลักษณะคล้ายกับผิวฟันธรรมชาติ ซึ่งวีเนียร์นะคะก็จะมีหลายเกรดหลายราคาให้เราเลือกเลยนะคะ แต่เมย์ก็อยากแนะนำนะว่าถ้าใครอยากทำอ่ะก็อยากให้ทำดีๆไปเลยนะ เพราะว่ามันจะได้อยู่กับเรานานๆเมย์ขออนุญาตอ่านนะทุกคน อันนี้คือใบเสร็จของเมย์ก็คือแบบยาวมากเมย์ทำหลายอย่างมาก หลังจากที่เมย์ตกลงว่าจะทำกับที่นี่นะคะ คุณหมอเขาก็จะนัดให้เมย์เข้าไปทำการเอ็กซเรย์แล้วก็พิมพ์ปากเพื่อวินิจฉัยนะคะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยเขาก็จะดูด้วยว่าเราอ่ะมีฟันผุมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะได้แก้ไขก่อนที่จะเริ่มทำวีเนียร์นะ แล้วเมย์ก็ได้ถอดเครื่องมือจัดฟันที่นี่ไปเลยตอนนั้น ก็เลยถึงขั้นตอนต่อมานะคะ ที่เมย์กลัวที่สุดเลย คุณหมอก็บอกว่าเมย์จะต้องตัดเหงือกนะคะ ตัดเหงือกนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตตอนที่เมย์ใส่เครื่องมือจัดฟันอยู่อะฟันเมย์มีซี่ที่ค่อนข้างเล็กมากๆเหมือนฟันเด็กเลย คุณหมอก็เลยบอกว่าเมย์จำเป็นที่จะต้องตัดเหงือกก่อนนะคะ เฮ้ยพอได้ยินคำว่าตัดเหงือกอะมันฟังดูน่ากลัวมากๆเลยอะซึ่งการตัดเหงือกนะคะ ก็จะมี 2 แบบด้วยกันแบบแรกเลยก็คือเป็นแบบใช้เลเซอร์ตัด อันนี้ก็จะใช้เวลาพักฟื้นไม่นานนะคะ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือใช้มีดกรีด อันเนี้ยน่ากลัว อันนี้ก็จะใช้เวลาพักฟื้นนานกว่านิดนึงนะคะ แล้วคุณหมอก็จะเข้ามาตรวจเหงือกเราค่ะ แบบเหมือนเขาเอาอะไรแทงที่เหงือกสักอย่างอะว่ามันถ้าใช้เลเซอร์ตัดอะจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ สรุปคือเหงือกเมย์ไม่สามารถใช้เลเซอร์ตัดได้ เมย์ต้องใช้มีดกรีดค่ะ โอ๊ยแล้วก็จะต้องมีการกรอกระดูกร่วมด้วยนะคะ และแล้วนะคะ วันที่ตัดเหงือกก็มาถึงจริงๆอะเขาแนะนำให้ต้องมีคนไปด้วยนะ แต่ว่าเมย์ก็คือขับรถไปคนเดียวเลย คือเมย์มั่นใจมากว่าเราไหวเราเอาอยู่ <laughs> แล้วพอไปถึงนะคะ คุณหมอก็คือแบบบอกเมย์ว่ามันไม่เจ็บไม่เจ็บเมย์ก็เลยแบบสบายใจ แต่พอถึงช่วงเวลาที่ฉีดยาชาเนี่ยแหละค่ะทุกคนเมย์รู้สึกว่ามือเมย์สั่นแล้วก็ใจเมย์สั่นอะอาจจะเพราะว่าเมย์กลัวนะคะ เราก็คือตลอดขั้นตอนการตัดเหงือกเนี่ยเราจะรู้สึกตัวตลอดเลยนะ แต่จะไม่เจ็บนะ เพราะว่ายาชาได้เข้าไปแล้ว แล้วเมย์ก็นอนชิลมากเลยนอนแบบไม่เจ็บเลยเมย์หลับไปหลายรอบมาแล้วก็ตื่นมาแล้วก็หลับอีกแล้วก็ตื่น นอนอยู่ตรงนั้นนะประมาณ 3 ชั่วโมงได้มั้งเพราะว่าเขาจะเก็บแบบละเอียดจริงๆ ตรงไหนไม่เท่ากันยังไงเขาก็จะมาทำให้เท่ากันหมดเลยนะคะ พอหลังจากตัดเสร็จคืนแรกแล้วก็วันต่อมาเมย์ก็มีเลือดซึมหน่อยๆแอบปวดนิดนึงแต่พอทานยาแก้ปวดก็ดีขึ้น จะบอกว่าก่อนหน้าที่จะไปตัดเหงือก 2-3 วันเนี่ยเมย์เตรียมพร้อมมากๆเลยนะคือเมย์ไปกินทุกอย่างที่เมย์อยากกินชาบูหมูกระทะบุฟเฟ่ซูชิทุกอย่างกินแบบวันละ5มื้ออะแต่ปรากฏว่าหลังทำเสร็จนะเมย์กินทุกอย่างได้ปกติมากเลยค่ะเพราะตอนแรกในใจเมย์คือคิดแล้วอะว่าเราต้องพักยาวๆสักอาทิตย์แน่ๆเลยคงไม่ได้กินอาหารอร่อยเฮ้ยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะกินทุกอย่างปกติไม่พอคือกินเยอะกว่าเดิมอีกค่ะแต่จริงๆพอผ่านไปสัก 2-3 วันอะเมย์ก็ออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนๆนะแล้วก็ไม่มีใครทักสักคนเลยว่าเมย์ไปตัดเหงือกมาเพราะว่าไหมที่เขาใส่เขาก็จะเหมือนกรีดเหงือกเราใช่ไหมคะแล้วก็เย็บปิด <laughs> หน้าเมย์ดูโรคจิตมากเลยไหมที่เขาเย็บอะค่ะเมย์เห็นว่าเขาเก็บละเอียดมากๆเลยคือเขาจะซ่อนไหมเอาไว้ตรงข้างหลังฟันเราอะทำให้มันไม่เห็นไหมเลยนะคะเวลาที่เราไปเจอเพื่อนหรือไปคุยกับใครอะไม่มีใครทักเมย์สักคนเลยนะว่าเมย์ไปทำอะไรมาหลังจากที่เมย์ไปตัดรอบแรกเสร็จอะคุณหมอเขาก็บอกให้เมย์ตัดข้างล่างด้วยมันจะได้แบบเป๊ะ 100% นะเพราะว่าจริงๆอะฟันข้างล่างเมย์อะปกตินะยิ้มเราก็ไม่ได้เห็นเหงือกอะไรนะคะเพื่อความเป๊ะนะเราก็ต้องทำพอเมย์ไปตัดข้างบนมาแล้วเมย์ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันชิลมากๆมันไม่เจ็บเลยเมย์ก็เลยไปตัดข้างล่างอีกนะคะวันนั้นไม่จำได้เลยว่าเมย์เรียนเสร็จปุ๊บเมย์ก็ขับรถไปคลินิกไปตัดแล้ววันต่อไปเมย์ก็ไปนั่งเรียนต่อ <laughs> คือมันชิลแบบนั้นเลยจริงๆแล้วยิ่งฟันล่างนะคะคือชิลกว่าข้างบนนี่ฟันล่างคือเมย์หลังตัดเสร็จเมย์ไม่เจ็บเลยนะแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะฟันล่างหลังตัดเสร็จคือเมย์จำได้ว่าเมย์ไม่ได้ปวดเลยมั้งพอตัดเสร็จนะคะคุณหมอเขาก็จะให้ยามียาแก้ปวดแก้อักเสบอะไรอย่างงี้แล้วก็ต้องกินให้ครบนะคะแล้วก็จะมีน้ำยาบ้วนปากขวดสีชมพูนะอันนั้นก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่ฆ่าเชื้อนะส่วนค่าตัดเหงือกของที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ฝั่งละ 35,000นะคะอย่างข้างบนก็คือ 35,000 ข้างล่างก็คือ 35,000 แล้วก็ค่ายาอีกประมาณครั้งละ 1,500 หลังจากตัดเหงือกไปนะคะคุณหมอก็ให้เมย์รอประมาณ1เดือนพอ1เดือนแล้วมันก็เริ่มที่จะเข้าที่แล้วนะจริงๆตอนนั้นนะเมย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสวยขึ้นแล้วนะเวลายิ้มอะไรเงี้ยเมย์ก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มาถึงวันที่ทำวีเนียร์นะคะทำวีเนียร์นี่คือเมย์ทำกับอาจารย์หมอแจนนะคะนัดคิวล่วงหน้าประมาณ2เดือนนะคือคิวคุณหมอแน่นมากเลยนะเพราะว่าเขาทำละเอียดมากๆจริงๆงานของเขาอะเมย์เห็นแล้วคือเมย์ชอบมากแต่ทุกอย่างอะก็คือมีข้อดีข้อเสียนะคะอย่างการทำวีเนียร์เนี่ยข้อดีเลยก็คือทำให้เราอะมีรอยยิ้มที่สวยขึ้นส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือวีเนียร์จะมีอายุแค่ประมาณ10ปีบ บวกๆนะ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา และราคาที่ค่อนข้างสูงทำแล้วก็คือจะต้องทำตลอดไป คือเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเราแบบมีเงินสำรองพอสำหรับการทำวีเนียร์ไปทั้งชีวิตไหม เพราะว่าเหมือนเขาต้องเปลี่ยนทุกๆ 10 ปีอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา พอมาถึงวันที่ทำวีเนียร์เลยนะคะ พี่เขาก็บอกให้เราอ่ะกินข้าวเตรียมพร้อมทุกอย่างมานะคะ เพราะว่าเราจะต้องนอนอ้าปากอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ มาถึงเลยอาจารย์เขาก็มาเช็คเหงือกเรา เพราะว่าเหงือกที่เมย์ตัดอะเมย์ตัดกับคุณหมออีกท่านที่เชี่ยวชาญด้านการตัดเหงือกโดยเฉพาะ จริงๆตอนแรกอะคุณหมอจะให้เราเลเซอร์เหงือกเพิ่มด้วย แต่เขาก็ถามเมย์นะว่าเมย์ชอบไหมแบบนี้ คือตอนเนี้ยเวลายิ้มอะฟันของเมย์อะก็ยังจะเห็นเหงือกอยู่นิดๆนะคะ แต่เมย์ก็บอกคุณหมอไปว่าเมย์อะพอใจกับเหงือกระดับนี้แล้ว เพราะว่าการเห็นเหงือกนิดๆอะมันก็ทำให้หน้าเราอะดูเด็กด้วยประมาณนั้นนะคะ เมย์ก็ยังอยากให้หน้าเราดูประมาณนี้อยู่ จากนั้นนะคุณหมอเขาก็จะกรอฟันเพื่อที่จะติดวีเนียร์ตัวชั่วคราว การกรอฟันก็เป็นอีกสาเหตุที่เมย์เลือกที่นี่เลย เพราะว่าที่เนี่ยเขากรอเนื้อฟันออกไปน้อยมากๆนะ บางที่นะเมย์เห็นเขากรอเนื้อฟันออกไปค่อนข้างเยอะมากๆเลย แบบเราก็เสียดายเนื้อฟันเราอะพอกรอฟันเสร็จปุ๊บก็จะมาติดวีเนียร์ตัวชั่วคราวนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคือเป็นตามชื่อเลยก็คือตัวชั่วคราว เขาจะให้เราติดอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ซึ่งตัวชั่วคราวเนี่ยคุณหมอก็จะให้เราเลือกสีและดีไซน์ที่เราอยากได้ แล้วก็ลองใส่ไปดูก่อนว่าเข้ากับหน้าเราไหม ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนกันตรงนั้นได้เลย สามารถเอา reference ไปให้คุณหมอดูได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหน แต่เมย์ไม่ได้เอา reference ไปเลยเพราะเมย์บอกคุณหมอว่าให้คุณหมอเอาแบบที่เข้ากับหน้าหนูเลย เมย์คิดว่าแบบเข้ากับหน้าเมย์น่าจะดีที่สุด แต่วีเนียร์ตัวชั่วคราวเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ของจริงนะคะ ก็คือจะเป็นคนละวัสดุกับตัวจริงที่จะติด ของปลอมเนี่ยมันก็คือจะไม่แข็งแรงนะ เวลาแบบเมย์กัดของแข็งๆอะไรเงี้ยมันก็หักนะ อย่างตอนนั้นอะเมย์กินแซนด์วิชทูน่ามั้ง กินเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ มันมีเสียงอะไรสักอย่าง พอเคี้ยวๆทูน่าไปเมย์เจออะไรแข็งๆ ออกมาก็คือเป็นฟันเมย์เองที่หลุดออกมา ก็คือค่อนข้างจะต้องระวังการกินเลยตอนที่ติดตัวชั่วคราวนั้น ซึ่งเมย์ก็เลือกเป็นสีขาวโทนธรรมชาตินะคะ ของเมย์จะไม่ได้แบบขาวระดับสีฮอลลีวูดนะ มันจะมีสีฮอลลีวูดที่เป็นแบบขาวมากๆประมาณนี้นะคะ เมย์ชอบอันนี้มากเลย เพราะว่าเมย์เป็นคนแต่งหน้าน้อยแล้วก็ชอบหน้าสดใช่ไหม เพราะว่าถ้าสีขาวมากๆอ่ะมันก็จะแปลกๆเวลาที่เราไม่แต่งหน้านะคะ จากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะพิมพ์ฟันเราตอนที่ติดตัวชั่วคราวอ่ะส่งไปที่แลบให้เขาไปทำวีเนียร์ตัวจริงแล้วก็ส่งกลับมา ขั้นตอนนี้นะคะเมย์ก็รอประมาณ 3 สัปดาห์ แล้วก็เข้าไปนัดติดตัวจริงกับคุณหมอ รอบนี้ก็คือเราต้องอ้าปากประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ จะบอกว่าเมื่อยปากมากๆเลย เมย์ก็คือหลับไปหลายตื่นอีกแล้ววันนั้น ซึ่งวีเนียร์ที่เมย์ทำนะคะ เมย์ทำไปทั้งหมด 16 ซี่ บางคนอาจจะทำแค่ 2 ซี่หน้าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่เมย์จะสวยทั้งทีเราก็ขอหมดเลยละกัน ซี่หนึ่งนะคะก็คือซี่ละ 16,000 บาท แล้วหลังจากที่เมย์ทำวีเนียร์เสร็จเมย์ก็ยังคงต้องใส่รีเทนเนอร์อยู่นะคะ เพราะว่าเราเคยจัดฟันมาก่อน ฟันก็น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เมย์หมดเงินไปเยอะมากๆมากๆเลยนะ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเกินครึ่งล้านได้ เกินครึ่งล้านได้ แต่เมย์ก็รู้สึกว่าคุ้มนะ เพราะจากเด็กฟันเหยินที่ไม่มีความมั่นใจในการยิ้มอะตอนนี้เมย์ก็กล้ายิ้มมากขึ้น กล้าที่จะคุยกับคนอื่นมากขึ้น แล้วเมย์ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะ เพราะมันดูธรรมชาติมาก ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำวีเนียร์หรือการทำฟันอะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ว่างแล้วเมย์จะไปตอบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์นะคะ บ๊ายบาย